สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวพระพุธจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะภพเรือนที่ 10 ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศจรเข้าสู่ภพเรือนที่ 10 มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โอกาสของความก้าวหน้า การเติบโตการเดินทาง การเดินทางไปต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือการได้งานลับๆ งานเร่งงานด่วน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ช่วงนี้โดดเด่น มีเกณฑ์ที่การงานจะเติบโตก้าวหน้า หรือการเข้าหาผู้ใหญ่จะเป็นเรื่องดีในส่วนของงานนะคะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือโดดเด่นก็คือการเดินทางในช่วงนี้จะได้โอกาสหรือการค้าการขายการคุยการพูด การเจรจาต่อรองในเรื่องของการงาน จะมีในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้าง เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ไพ่ใบนี้อยากออก ราชาถือเหรียญ แล้วก็6ถ้วย ราชินีถือเหรียญว้าว การเงินดีมากๆ ผลประโยชน์รายได้ การเงิน ฟื้นตัวมากๆเลย แล้วก็เด็กถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือดาบ ช่วงนี้การเดินทางจะโดดเด่นในเรื่องของการได้เงินทอง ได้รายได้ ได้มรดกก็ได้ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ แล้วก็ Magician The Hierophant แล้วก็ Hangman เป็นช่วงที่คุณจะต้องอดทนเนาะ เหมือนคุณจะต้องอดทน รอจังหวะเวลา มีเกณฑ์ที่จะได้เงิน เงินก้อนใหญ่ เงินจากการเพียร หรือบางท่านอาจจะได้เงินเก่าๆก็ได้ ช่วงนี้มีเกณฑ์การได้เดินทาง เพราะภพสุภะก็คือการเดินทาง ช่วงนี้เดินทางแล้วได้เงิน เดินทางพูดเจรจาต่อรอง การพูดการเจรจา ส่งผลในเรื่องของการได้รายได้ ได้เงินได้ทอง ได้โอกาสที่จะสร้างรายได้มากๆเลย ค่ะก็คุณจะได้หลุดพ้นจากภาวะ การติดๆขัดๆหรือภาวะการเป็นหนี้เป็นสินก็ได้ เป็นช่วงที่การเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ จังหวะเวลานี้คือความสำเร็จที่เกิดขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันเนาะ ต้องรบต้องสู้ต้องลุยหรือต้องพยายาม ต้องเล่นแร่แปรธาตุจับนู่นชนนี่หรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมันเป็นก้าวแรกสำหรับคุณก็ได้ในบางท่านอาจจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรใหม่ๆ ที่ตอนนี้มันเกิดผล ก็คือมันเป็นการสะสมการลงมือทำอย่างเต็มที่ช่วงนี้คือการผลิดอกออกผลที่มันเกิดความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ให้ในเรื่องของแนวทางการดลจิตดลใจให้คุณไปในเส้นทางที่จะทำให้คุณได้เงินได้ทอง แล้วก็เส้นทางที่จะทำให้คุณได้ในเรื่องของผลประโยชน์ที่มันมากขึ้น บางท่านก็ได้รับการเกื้อหนุนจากผู้ใหญ่นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะเอาชนะกับอริศัตรูคู่แข่ง แล้วก็ศัตรูแพ้พ่ายด้วย บางท่านก็ได้ร่ำเรียนได้ โปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือ งาน บางท่านก็อาจจะเป็นสายสอนเนาะเป็นครูบาอาจารย์ ช่วงนี้คุณจะได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อาจจะ มีความ ไม่ได้ดั่งใจบ้าง แต่มันก็จะเป็น เรื่องของการ เหมือนกับว่าคุณจะได้หยุดอะไรบางอย่างที่มัน toxic เนาะหรือ ยุติสิ่งที่มันทำให้เกิด ผลลัพธ์ที่ไม่ดีบางอย่าง จะได้ตัดสินใจทิ้งอะไรบางอย่าง หรือตัดจบกับอะไรบางอย่างที่มัน มีความเหนื่อยใจเจ็บปวดใจมีความ toxic ต่างๆ ว้าวไพ่พระพิฆเนศขึ้นมา ดวงกำลังจะพลิกฟื้นนะคะ อะไรที่มันแย่ๆ หรือดวงชะตาไม่ดี หรือมีความกดดัน มีความเหนื่อยใจ หรือ เหมือนถูกจักรวาล ปิดกั้น หรือ เหมือนเจอใบแดงเนาะ เหมือนถ้าก่อนหน้านี้มันมีความเหนื่อย ความยาก เจออะไรก็ติดๆขัดๆ เจอแต่ความกดดัน เจอแต่ความไม่ดีอ่ะ เนี่ยดวงกำลังจะดีขึ้นถ้าไพ่พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสิ่งดีๆ ดวงกำลังดี ดวงพลิกฟื้นแบบนั้นก็ได้ค่ะ เหมือนเส้นทางนี้เส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกเฟ้นมาให้คุณให้เจอกับแนวทางดีๆ หรือเส้นทางที่จะทำให้คุณไปสู่ความร่ำรวยความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้หรือการได้เงินได้ทองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการงานของคุณเป็นอย่างไร จากเด็กถือไม้เท้าตอนนี้คุณเป็นอัศวินแล้วค่ะ อัศวินถือดาบ บางท่านอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณได้ทำเนาะตอนนี้อาจจะมี งานเร่งงานด่วน งานที่ก่อเกิดในเรื่องของรายได้ทำให้ตัวของคุณมี ความมั่นคงในเรื่องของรายได้ การเงินดีขึ้น ดู จะมีภาระที่เยอะขึ้น งานเยอะขึ้น ภาระเยอะขึ้น แต่คุณจะได้ในเส้นทางของความร่ำรวยโอกาสต่างๆ โอ้ งานที่โดดเด่นมากๆ การได้เงินทอง การมี ความคิดที่เฉียบคม เฉลียวฉลาด การตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็ เป็นเรื่องของการเป็นผู้นำได้ด้วย ใครที่เป็นอริศัตรู ศัตรูจะแพ้พ่ายนะคะ คุณจะเอาชนะกับอุปสรรคต่างๆได้ดี แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็ผลประโยชน์รายได้จากงานจะเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินมีเกณฑ์จะได้เดินทาง คุณจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินได้ แล้วก็ อะไรที่ไม่ดีหรือใครทำอะไรไม่ดีเหมือน จะถูกดึงออกจากเส้นทางในชีวิตของคุณ แล้วก็บางท่านอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆ หรือการได้เงินเก่าก็ได้ การเงินของคุณ คุณมีโอกาสจะได้เสียเงินกับการเดินทาง แต่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะปลดล็อกปัญหาในเรื่องของการเงินได้ ใครที่มีภาระหนี้สินที่มี ช่วงก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะแก้ไขปัญหาได้ บางท่านได้เงินเก่าๆเนาะ แล้วก็คุณจะได้ในเส้นทางของการได้เงินทอง ดูผลประโยชน์รายได้การเงินของคุณมันจะฟื้นตัวมากๆ บางท่านก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกย ได้เงินได้ทอง ได้เงินจาก ผู้ใหญ่ ได้เงินจากต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือ มีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์เพิ่มอะค่ะในช่วงนี้ การเงินจะคล่องตัวหรือจะดีขึ้นมากๆในช่วงนี้ด้วย คุณจะได้ตัดสินใจ ในเรื่องของการ ลงหลักปักฐานก็ได้ในบางท่านเนาะ อาจจะย้ายบ้าน อาจจะได้บ้านใหม่อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ มันมีความสุขในเรื่องของรายได้เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีตุล สุขภาพของคุณดู คุณเป็นคนที่ ดวงแข็งค่ะ เป็นคนที่เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันเหมือนกับว่า ถ้ามีอะไรที่ ไม่ดีหรือเป็นเส้นทางที่ไม่ปลอดภัย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองอ่ะ คุณจะไม่ได้เดินไปเส้นทางนั้นแน่นอน ดวงชะตาเหมือน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยเนาะ ก็บางท่านก็เจ็บเองหายเอง ไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากจะเป็นแล้วหายได้เอง แต่ว่าถ้าใครที่เป็นโรค เรื้อรังก็ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวเนาะ มันก็คงที่ แล้วก็บางท่านก็ดีขึ้นค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็เจ็บเองหายเองค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นการเดินทางเนาะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยๆ ก็แค่ให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง ก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าถึงดวงจะแข็ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่เราไม่ประมาทก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้าง ความสุขว้าวมีเกณฑ์ที่ความสุขจะเข้ามาในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะได้เฉลิมฉลองการเงินจะดีขึ้นแล้วก็เหมือนดวงจะดีขึ้นนะคะแล้วก็พินาศขึ้นมาบางท่านอาจจะหมายถึง คุณจะได้ซ่อมแซมซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่อาศัยซ่อมคอนโด มีเรื่องที่จะต้อง ซ่อมแซมหรือเสียเงินในช่วงนี้ก็ได้ แต่เสียเงินแต่คุณก็จะได้เงินนะอาจจะได้เงินจากประกันได้เงินจาก การตัดสินใจทำอะไรบางอย่างมันมีเกณฑ์ชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะ พินาศขึ้นมาหมายถึงการเขย่าการถูกเขย่าก็ได้ ดวงกำลังดีขึ้นดวงกำลังพลิกฟื้นแบบปุบปับฉับพลัน มีเกณฑ์จะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันหรืออาจจะได้โชคลาภการได้เงินทองแบบปุบปับฉับพลันก็ได้มีเกณฑ์ที่ดวงกำลังจะดีขึ้นมากๆจากร้ายกลายดีได้เลยนะคะมีความสุขแล้วก็การได้เงินการได้ปรับเปลี่ยนอาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออาจจะโยกย้ายก็ได้ดูคุณจะมีในเรื่องของตำแหน่งขึ้นมาเนาะศักดิ์ศรีขึ้นมามีเกณฑ์ได้ตำแหน่งใหม่หรือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณมีความสุขการได้เงินทองแล้วก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ การได้รับข่าวดีหรือจะมีคนเข้ามาเกื้อหนุนทำให้ดวงชะตาของคุณมันดีขึ้นหรือพลิกฟื้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะก็เป็นจังหวะเวลาที่ดวงดีขึ้นมากๆการงานดีขึ้นการเงินก็ลาภผลประโยชน์รายได้หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะเพิ่มขึ้นนะคะจากความสามารถของคุณด้วยนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ